สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่อง Benja Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้ได้เวลาแล้ว นี่ ก่อนที่เขาสิแก่จ้ะ มื้อนี้ได้นี่มาเลย ถัง ไปจ้ะ ลงมือกันก่อนฝนสิตก โอ้ย ตัดแล้วก็จะเอาใบไปให้ไก่เนาะจ้ะ กะหล่ำม่วง หัวที่สอง จนว่าต้นแมงลักหัก แต่ละหัวหนักหลาย ไป มื้อนี้สิได้จักหัว นี่ยังน้อยอยู่ อันนี้ก็น้อยอยู่จ้า หัวนี้ก็น้อย บ่ใหญ่ ยังอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หัว ห้า หก ตัดไปแล้ว มาหัวนี้อีกหัวหนึ่งนะจ๊ะ เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวเขาจะเป็นเสี้ยนเป็นเส้นเนาะ เราก็จะมาเก็บเอากะหล่ำจ้า กะหล่ำหัวใหญ่ เอาไปเฮ็ดผักดอง แล้วก็เอาไปไว้ถ้าผัดน้ำปลาเนาะ เพราะว่าหัวใหญ่หลายแล้ว เราต้องเอาไปกินให้มันหมด ทยอยเก็บกิน เดี๋ยวจ้ะ หัวนี่ ไป จัดการ ใบก็เอาออกไปให้ไก่ นี่จ้ะ เราเอาใบออก เอ้ย จะมาเก็บไปให้ไก่ เบิ่งแหน่ เน่าละ ฝนตก ละจ้า หัวงาม หัวงามๆ นี่ กะหล่ำปลีรูปหัวใจ เอาใบไปให้ไก่จ้า กะหล่ำสีม่วง ว้าย ลมสิมาละ หนาว ฝนสิตก นี่ ได้ละถังหนึ่ง จะเอาไปให้ไก่จ้า โอ้ย ถอยเด้อ ทับหัว โอ้ ไปไข่พุ้นนะ สองโต ขี่คอกันอยู่ มาแม่ เอาผักมาให้แล้วนี่ เร็ว เรียบร้อย อาหาร พุ้นนะ แล่นออกไปทางข้างนอกตั้งแต่ยามใดเธอ สามตัว อีกตัวหนึ่งนี่ออกบ่ได้ คนยืนกั้นอยู่ ไป ออกไปข้างนอกกัน ไปเก็บต่อ นี่ละจ้ะ ได้แล้ว สี่หัว แน่นขนาด อันนี้จะเอาไปถนอมนะจ๊ะ เฮ็ด บ้านเฮาก็ส้ม ดองส้มเนาะ แต่ว่าจะเอาแช่แข็งจ้ะ อยู่นี่เขาเอิ้นอันโรดโคนเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นกะหล่ำปลีสีม่วง สี่หัวเต็มถังพอดี โอ้ย เฮ็ดได้ละบาดนี้ เอา อันนี้จะไปเฮ็ดผักดองจ้ะ เอาไปเฮ็ดส้มผักกับ กุ้ยช่ายเนาะ ใบกุ้ยช่ายที่เก็บไป ไปอีกพุ้น ทางพุ้น โอ้ย มะเขือเทศก็แดงแล้ว เมื่อวานลมแฮงหลาย มะเขือเทศตกอยู่ข้างล่างสองหน่วยพี่น้อง 5 ทุ่ม ลมทั้งลมทั้งฝน เบิ่งแหน่พุ้น บ่ทันได้แดง ต้นนี้ได้สองลูกจ้า ต้นนี้บัดนี้ เพิ่งเก็บไป สองลูกมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อันนี้เป็นแฝดนะ ลูกแฝด ลูกเหลืองก็สุกแล้ว แตกแล้วพร้อมจ้า บ่แม่นมีแต่สุกซื่อๆ ค่ะ แตก ทางนี้มันเน่าบัดนี้ เอ้า ฝนตก มีแต่แนวเป็นเนาะ โอ้ย พันธุ์นี้ช้ำเร็วขนาด นี่ เก็บไปเรียบร้อยแล้วจ้า ต้นหอม กับต้นกุ้ยช่าย มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดผักดอง ตอนนี้สวนก็เริ่มสะอาดขึ้นแล้วจ้ะ เริ่มทยอยเก็บ เก็บสวนเพื่อที่สิปลูกต้นหอม แล้วก็ปลูกคะน้าเนาะ เดือนหน้า เดือนนี้ก็เริ่มเพาะแล้วจ้ะ เดือนหน้าก็สิเริ่มลงคะน้า เพราะว่าคะน้ามักหนาว แล้วช่วงอากาศเย็นๆ ก็จะบ่ค่อยมีแมงเนาะ ก็เลยสิ นั่นแหละ ลงช่วงเดือนหน้า ไปเบิ่งกันว่าเฮาได้อิหยังแหน่มื้อนี้ ย่างผ่านต้นซูกินี่ เบิ่งแหน่ผู้ใหญ่ โอ้ มื้อเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้ว เบิ่งทางนี้บัดนี้ ลูกกลมนะ สองลูก ลูกนี่ แล้วก็อีกฝั่ง ฝั่งนั้นจ้ะ อยู่ใต้ต้น ใหญ่เหรอ ว้า กินบ่ทันอีหลี ไปเบิ่งกะละมังถังกัน ว่าเฮาได้หยังแหน่มื้อนี้ ลมแฮงหลาย บ้านพักก็บ่อยากเปิดเนาะ ย้านลมพัด พอลมพัดแล้วเดี๋ยวแผ่นอันนี้มันสิปลิวไปเบิด ถ้าลมแฮง บ่เปิดเด้อจ้ะมื้อนี้ ถ้าเขาฮ้อนเดี๋ยวหน้าต่างเขาสิเปิดเองเนาะ เริ่มแง้มๆ ออกแล้วจ้ะ แต่ว่าเฮาจะบ่เปิดประตู ปิดไว้ มื้อนี้ได้เต็มถังพอดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ถังหนึ่ง เต็ม มะเขือเทศ กะหล่ำปลีรูปหัวใจ กะหล่ำม่วงเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์ ฝากกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องแสบจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สวัสดีค่ะ